นี้เพราะว่าเหมือนช่วง
เอ่อไปไปมาๆค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไปอยู่ที่นู่นตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วก็ไอ้ส่วนเรื่องแบบคำถามอยู่ก่อนแต่งหอมว่าบางทีมันเป็นคำถามล่อเป้า เดี๋ยวก็จะไปขึ้นพาดหัว หอมปัดอยู่ก่อนแต่งหรืออะไรในทำนองเนี้ย คือหอมใช้ชีวิตเหมือนคนที่เป็นแฟนกันธรรมดาทั่วไป จะบอกว่าไม่ไปมาหาสู่กันเป็นไปไม่ได้นะคะ และด้วยวัยของหอมหอมว่ามันคือธรรมชาติเวลาที่เรามีแฟนเป็นแฟนกัน คือหอมไม่ได้ใช้ชีวิตที่แบบแตกต่างเลยอะไรเงี้ย แค่มันเป็นดาราเท่านั้นเอง
อย่างอินสตาแกรมก็จะมีภาพแบบว่าใส่ชุดธรรมดาทำแบบทำกับข้าวบ้างอะไรดึกๆอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยมองว่าเอ๊ะอะไร
ค่ะ
อยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็อืมมันมันปกติอะหอมว่า
คือเราจะใช้คำว่าทดลองอยู่กันก่อนได้ไหมคะคำนี้ได้ไหมเอ่ย
เพราะว่าช่วงศึกษาดูใจคือมันไปมาหาสู่กันอยู่แล้วอะค่ะ คือหอมไปไปมามาแบบแบบปกติอะคือถ้าถ้าถ้าวันไหนเราขึ้นคอนโดผู้ชายคนอื่นเราว่าอันนั้นค่อยเป็นข่าวเออ
นี้ก็แบบพ่อแม่เราอะไรเงี้ยเขาจะเข้าใจไหมคะ
พ่อแม่เป็นห่วงผู้ชายค่ะ <laughs> เออคือหอมก็อายุเท่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันคืออยู่ในวัยที่ถ้าเกิดจะคบใครสักคนหอมจะใช้ชีวิตเป็นแฟนได้ไม่นานค่ะ มันต้องเรียนรู้ถึงชีวิตคู่มองไปที่อนาคตแล้ว คือเรียนรัดแล้วอะค่ะ ครอบครัวสองฝ่ายยังไม่เจอค่ะ ใจเย็นเพราะว่าเพิ่งรู้จักกันเอง มันจะกดดันมากเวลาถามว่าเมื่อไหร่แต่งเมื่อไหร่แต่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ส่วนใหญ่สังคมไทยอาจ
อ๋อไม่อะค่ะอยากให้คุณเปลี่ยนความคิดมากกว่า หอมไม่ได้ทำอะไรผิด
คือเหมือนอยากจะให้สังคมไทยเปิดรับแบบแบบฝรั่งมากขึ้นแบบนี้ประมาณนั้น
เออ หอมว่าสังคมไทยมันมันใช้ชีวิตแบบนี้มานานแล้วค่ะ แต่เรายังโลกสวยเรายังแบบเออเรายังรู้สึกว่าไม่ได้เราต้องไปอยู่กันหลังแต่งงานหอมถามว่าชีวิตจริงมีกี่คู่ที่ใช้ชีวิตแบบนั้น หอมไม่ได้ยอมรับว่าอยู่ก่อนแต่ง และไม่ได้ปฏิเสธว่าเราไม่ได้ไปไปไปมาหาสู่กันนะคะ หอมแค่บอกว่าวันนี้หอมใช้ชีวิตเหมือนคนปกติอะค่ะ ฉะนั้นคนปกติใช้ยังไงเหมือนกันค่ะ